สวัสดีค่ะ พบกับหน่วยที่ สิบสี่ มิตรประเทศของไทย เรื่องที่สอง สาธารณรัฐสิงคโปร์ วันนี้นะคะ เรามารู้จักมิตรประเทศไทยอีกหนึ่งประเทศกันนะคะ นั่นก็คือ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ธงชาติประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์นะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าประกอบไปด้วยแถบสี สองสีแบ่งครึ่งกลางธงค่ะ แถบสีแดงก็จะอยู่ด้านบน แถบสีขาวก็จะอยู่ด้านล่าง ที่มุมธงบนด้านข้างธงมีรูปพระจันทร์เสี้ยวค่ะ ถัดจากรูปดังกล่าวมีรูปดาวห้าแฉก ห้าดวง เรียงเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า แถบสีแดงนะคะ ก็หมายถึงความเสมอภาคของมนุษย์ โดยทั่วหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์และความดีงามที่แพร่หลาย และยังคงอยู่ตลอดกาลค่ะ รูปพระจันทร์เสี้ยวหมายถึงความเป็นชาติใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น ดาวห้าดวงก็หมายถึงอุดมคติห้าประการของชาติค่ะ ได้แก่ประชาธิปไตย สันติภาพ ความก้าวหน้า ความยุติธรรม และความเสมอภาคค่ะ สิงคโปร์ไม่มีชุดประจำชาติเป็นของตัวเอง เนื่องจากประเทศสิงคโปร์แบ่งออกเป็นสี่เชื้อชาติหลักๆได้แก่จีน มาเลย์ อินเดีย และชาวยุโรป ซึ่งแต่ละเชื้อชาติก็จะมีชุดประจำชาติเป็นของตนเอง เช่น ผู้หญิงมาเลยูในสิงคโปร์ก็จะใส่ชุดเกบายา ตัวเสื้อจะมีสีสันสดใส ปักฉลุเป็นลายลูกไม้ หากเป็นชาวจีนก็จะสวมเสื้อแขนยาว คอจีน เสื้อผ้าหน้าซ่อนกระดุม สวมกางเกงขายาว โดยเสื้อจะใช้ผ้าสีเรียบหรือผ้าแพรจีนก็ได้ค่ะ อาหารประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์ก็คือ ลักซา เมนูอาหารประจำชาติสิงคโปร์นะคะ จะมีลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลยค่ะ แต่จะมีสองน้ำซุปให้เลือก นั่นก็คือแบบไม่ใส่กะทิและแบบใส่กะทิ ซึ่งใส่กะทิจะนิยมมากกว่า เพราะรสชาติจะเข้มข้นอร่อยมากค่ะ สัตว์ประจำสหรัฐสิงคโปร์นั่นก็คือสิงโตนั่นเองค่ะ ดอกไม้ประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์ก็คือ ดอกกล้วยไม้แวนด้าค่ะ เป็นดอกไม้ประจำชาติ โดยดอกกล้วยไม้แวนด้าตั้งชื่อตามสายพันธุ์ จัดเป็นดอกกล้วยไม้ที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดในสิงคโปร์ มีสีม่วงสด สวยงาม และเบ่งบานอยู่ตลอดทั้งปี โดยถูกจัดให้เป็นดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ค่ะ คำทักทายของสาธารณรัฐสิงคโปร์นั่นก็คือ
你好。
เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ
你好。
อีกรอบนะคะ
你好。
ต่อไปจะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย จะมีทั้งหมดสองแผ่นด้วยกันนะคะ แผ่นที่หนึ่งจะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย เรื่องที่สอง สาธารณรัฐสิงคโปร์ หน้าที่ห้าสิบเอ็ด ให้เด็กๆดูภาพด้านบนนะคะ ที่คุณครูพาไปทัศนศึกษาที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ของเพื่อนๆ แล้วให้เด็กๆนะคะ เขียนอักษรภาษาอังกฤษตัว เอ็ม พิมพ์เล็กนะคะ ตามรอยปะให้สวยงาม และให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำศัพท์ให้ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นนะคะ เอ็ม มิวนะคะ เด็กๆก็ลากตามรอยปะตัว เอ็ม ให้สวยงามนะคะ และโยงไปหาคำว่ามิวแปลว่านมนะคะ เด็กๆก็โยงไปได้เลยค่ะ แผ่นที่สองจะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย เรื่องที่สอง สาธารณรัฐสิงคโปร์ หน้าที่ห้าสิบสอง ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขลงในโดมิโน ลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพโดมิโนที่หายไปให้ถูกต้อง อย่างเช่นนะคะ ภาพ เอ เด็กๆเห็นอะไรข้างหน้าคะ ดอกกล้วยไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ดูซิภาพไหนมีดอกกล้วยไม้บ้าง ใช่ค่ะ หมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ด้านหลังเราเป็นรูปอะไรคะ เป็นอะไรคะ สัญลักษณ์ของสิงคโปร์นั่นก็คือ สิงโตทะเลนั่นเอง เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆก็นำหมายเลขหนึ่งไปใส่ในอักษรตัว เอ ได้เลยค่ะ ค่ะ การบ้านในเล่มร่องรอย เรามีทั้งหมดสองแผ่นด้วยกันนะคะ เด็กๆสามารถลงมือทำกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ